มันคือรถสี่ประตูบ้านๆที่คนชอบเอาไปโมกันทะลุพันม้า มันคือรถของ nissan แต่คนชอบเอาไปวางเครื่องเจจากพี่โต มันคือรถที่เกิดมาเป็นรถหรูแต่คนเอามาทำเป็นรถซิ่ง โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเล่าเรื่อง สี่ ล้อซีซั่นสี่ของรถซิ่งแห่งชาติ Nissan Cefiro a thirty-one ถ้าเพื่อนๆนึกถึงรถ Supercar ที่แรงและโหดนะครับเราก็คงหนีไม่พ้น Lamborghini Ferrari McLaren แต่ถ้าเราไปสายหรูหราหมาเห่านะครับเราคงนึกถึง Rolls-Royce Bentley Maybach แต่ถ้าเรานึกถึงรถที่หรูด้วยซิ่งด้วยดริฟต์ด้วย drag ด้วย circuit ด้วยเนี่ยหรือจะเป็นรถพื้นฐานที่ใช้แปลงเป็น อาร์ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ก็คงหนีไม่พ้น Cefiro a thirty-one ซึ่งเรียกว่าเป็นรถที่ครบจบในคันเดียวสามารถเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนกายตามที่เพื่อนๆอยากได้ฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงต้นกำเนิดของ Cefiro เนี่ยผมขอพาเพื่อนย้อนไปในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ยุคที่ nissan กำลังเจอวิกฤตอันน่าหนักหน่วงจากส่วนแบ่งตลาดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกกับเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซะอย่างนั้น เนื่องจากเขาเนี่ยไม่สามารถทำรถไปสู้กับคู่แข่งสองยักษ์ใหญ่จากประเทศเดียวกันได้อย่างโตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานมากกว่าหรือจะเป็น Honda ที่ได้เรื่องของความประหยัดน้ำมันมากกว่าและที่บรรลัยมากกว่านั้นก็คือการบริหารหลังบ้านของทาง nissan เองที่เป็นอะไรที่งงมากๆครับเพราะหลังจากปี หนึ่งเก้าหกหก ที่ทาง Nissan Join Force กับ Prince Motor Company ก็เกิดการแยกช่องทางการขายรถเยอะแยะเต็มไปหมดครับอย่าง Nissan Bluebird Store ก็ขายแค่รถของ Datsun ที่ผลิตก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น Nissan ส่วน Nissan Motor Store ก็เป็นตัวแทนขายรถหรูอย่าง Nissan Laurel กับ Nissan President หรือจะเป็น Nissan Prince Store ก็ขาย Skyline กับ Gloria ที่ Nissan ร่วมพัฒนากับ Prince ส่วน Nissan Satio Store ก็มีไว้เพื่อขาย Nissan Sunny อย่างเดียวที่เจาะกลุ่มเฉพาะลูกค้าระดับกลางซึ่ง Satio ก็แปลว่าความพอเพียงฟังแค่นี้เพื่อนๆก็เริ่มงงเลยใช่ไหมครับว่าโอ้โหเหมือนเราเห็นชื่อร้านอะ nissan อะแต่ nissan เนี่ยขายแค่รุ่นนี้แต่ถ้าอยากได้รุ่นนี้ต้องไปอีก nissan หนึ่งและถ้าชอบรุ่นนี้ด้วยก็ต้องไปอีก nissan หนึ่งสร้างความลำบากยากเย็นให้กับผู้บริโภคนั่นก็เลยทำให้ผู้บริหารณตอนนั้นคุณยุตกะคุเมะถึงกับปวดหัวจะทำยังไง ถึงจะกลับมาครองตลาดได้ครั้งหนึ่งครับเขาก็เลยนัดประชุมใหญ่ ยี่สิบห้า ชั่วโมง ไม่หลับไม่นอนเพื่อหาทางออกให้กับปัญหานี้ให้ได้ แกก็เลยตัดสินใจตั้งโปรเจกต์ เก้าศูนย์หนึ่ง เพื่อที่จะมาเปลี่ยนแปลง Nissan ให้โด่งดังไปทั่วญี่ปุ่น แค่ญี่ปุ่นไม่พอนะครับ แกจะเอาโด่งดังที่สุดในโลกให้ได้ โดยการทำให้รถของ Nissan ขับดีที่สุดต้องเลี้ยวดีขับสนุกแถมยังมีเทคโนโลยีเหนือชั้นกว่าคู่แข่งทุกคน ไม่รอช้าครับ แกก็ได้เปิด Data ของแกกางแผงผังออกมาดูซีเอ Nissan Motor Store ก็ยอดขายไม่ค่อยจะดี เนื่องจากมันขายแต่รถหรูอย่างเดียวนั้นราคามันก็แพง หรือไปดู Nissan Prince Store เนี่ยที่ขายรถแต่ตัวแรงหน้าตาซิ่งๆ อย่าง Skyline ก็ไม่ตอบโจทย์นักธุรกิจฐานะปานกลางที่มีกำลังซื้อรถสักเท่าไหร่ ดูไปดูมาก็มาสะดุดที่ร้าน Nissan Satio Store ที่ตอนนั้นมีแค่รถเก๋ง สี่ ประตูไซส์เล็กอย่าง Sunny แกก็เลยคิดว่าแล้วถ้าสร้างรถรุ่นท็อปที่สุดใน Nissan Satio Store ล่ะ โดยเป้าหมายที่แกวางไว้ก็คือ นักธุรกิจหรือกลุ่มสามีภรรยาที่ทำงานทั้งคู่ และก็ไม่มีลูก หรือที่เรียกว่า ดิงคุสึ Double Income No Kid พูดง่ายๆก็คือ คนที่ทำงานเนี่ยแล้วไม่ต้องเอาเงินมาเลี้ยงลูกก็สามารถเอาเงินที่เขาหามาได้เนี่ยไปซื้อรถให้กับตัวเองได้นั่นเอง แถมเป้าหมายของการสร้างรถครั้งนี้ก็คือแกเนี่ยต้องการที่จะสร้างรถเพื่อเอาชนะรถ สี่ ประตูจากค่ายพี่โตได้ทั้งหมดแหมพูดไปเหมือนง่ายนะครับ แต่ณตอนนั้นเนี่ยรถที่ครองตลาดของพี่โตเนี่ยไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวครับ เพราะเขามีทั้ง Toyota Mark ทู Toyota Cresta ที่หรูหราขึ้น และ Toyota Chaser ที่เป็นตัวแรงสาย performance เรียกว่าครบจบทุกตลาดพี่โตพร้อมจัดให้ ถ้าเพื่อนเป็นคุณยูทากะจะทำยังไงดีครับ เราจะไปล้มยักษ์เลยนะ จะสร้างรถขึ้นมาแรงอย่างเดียวก็หรูสู้ Cresta ไม่ได้ จะสร้างรถที่มาหรูก็ขับสู้ Chaser กับ Mark ทู ไม่ได้ ฟังดูไม่น่าจะคิดออกนะครับ แต่ใครคิดไม่ออกคุณยูตากะคิดออกในเมื่ออยากที่จะสร้างรถที่มาต่อกรกับทั้ง สาม รุ่นของพี่โตในคันเดียว เราก็ต้องรวบรวมของทั้ง สาม องค์ประกอบเข้ามาอยู่ในที่เดียวกัน นั่นก็คือหรูขับสนุกและแรง ซึ่งก็ประจวบเหมาะเจาะนะครับกับทางที่ Nissan เนี่ยจำได้ไหมครับเขาได้พัฒนาโปรเจกต์ เก้าศูนย์หนึ่ง ไว้ขายในช่องทางอื่นๆด้วยครับ อย่างการพัฒนาเจ้า Skyline r สามสิบสอง ตัวแรง ไว้ขายใน Nissan Prince Store หรือเป็น Nissan Laurel รุ่นใหม่ที่จะวางขายใน Nissan Motor Store ในเมื่อเป็นแบบนั้นนะครับคุณยุตกะก็เลยสั่งวิศวกรว่าเอ็งอะไปเอาช่วงล่างความแรงจาก อาร์ สามสิบสอง มาสิ ส่วนความหรูหราความสบายเนี่ยให้ยกตัวถังมาจาก Laurel เลย โดยวิศวกรมือทองที่รับมอบหมายโปรเจกต์นี้ก็คือคุณซาโตชิวาดะ ซึ่งเขาคนนี้นี่แหละคือคนที่ออกแบบรถ Audi เอ ห้า รวมถึงนาฬิกาอิเซ่มิยาเกะในปัจจุบันอีกด้วย และเวลาก็ผ่านไป สาม ปี ในการซุ่มพัฒนารถคันนี้เข้าสู่ช่วงปี หนึ่งเก้าแปดแปด ทาง Nissan ก็ได้เปิดตัวผลงานชิ้นโบแดงรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะมาสร้างตำนานรถซิ่งแห่งชาติที่ประเทศไทย และเจ้านี่ก็คือ Nissan Cefiro a สาม หนึ่ง ปู ถามว่าเจ้าชื่อ Cefiro แปลว่าอะไร คำว่า Cefiro ในภาษาเอสปานโยแปลว่าลมอ่อนๆ หรือลมตะวันตก เอ เค เอ Zephyr ในภาษาอังกฤษ และรหัสรุ่น เอ สามสิบเอ็ด ก็ต่อมาจากรหัส เอ สามสิบ ของ Nissan Gloria ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ที่ถือเป็นหนึ่งในรถรุ่นแรกที่ถูกสร้างออกมาหลังจาก Nissan จับมือกับ Prince และผมบอกเลยว่ารอบนี้ Nissan เขาเอาจริงสุดครับ เริ่มจากความแรงของเครื่องที่ถูกยกมาจาก Skyline และผมเชื่อว่าแฟนๆ Skyline จะต้องรู้ดีว่ามันคือเครื่องรหัสอะไรคำตอบก็คือ อาร์ บี นั่นเองครับ โดยทาง Nissan มีออปชันให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกัน อาร์ บี ยี่สิบ อี หก สูบ สองพัน ซีซี เอ็น เอ แคมเดี่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ม้า อาร์ บี ยี่สิบ ดี อี แคมคู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ม้า กับตัวเครื่องแรงที่ถูกใจสายซิ่งที่สุด อาร์ บี ยี่สิบ ดี อี ที หก สูบ สองพัน ซีซี แปด เทอร์โบ ที่รีดแรงม้าได้ สองร้อยสิบ ตัว ซึ่งจุดที่ล้ำที่สุดของระบบขับเคลื่อนรอบนี้ก็คือเกียร์ ห้า สปีด เพื่อนๆสงสัยว่าแค่ ห้า สปีดมันจะไปรับอะไร สมัยนี้เขา เก้า สิบ สิบสอง ยี่สิบ สปีดกันหมดแล้ว แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เราเล่าเนี่ยนี่มันคือปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ รถทุกคันบนถนนเนี่ยยังแค่ สาม เกียร์ สี่ เกียร์นี่ก็โอ้โหเทพเจ้าแล้วเลยนะครับ นั่นก็เลยทำให้เจ้า Cefiro เป็นรถที่ได้เกียร์ ห้า สปีดคันแรกของโลกแดนประดิบ และยังไม่หมดแค่นั้นครับ มันยังได้ระบบ Duet อี เอ ที่แปรผันการเปลี่ยนเกียร์ตามคันเร่งที่เรากดลงไป สมมุติว่าเราขับช้าๆชิวๆเกียร์ก็จะเปลี่ยนเร็วให้รอบต่ำที่สุดนุ่มนวลที่สุดประหยัดน้ำมันมากที่สุด แต่ถ้าเรากดคันเร่งลึกกว่าเดิมก็จะเข้า power mode ลากรอบมากขึ้นหน้าปัดของรถก็จะขึ้นว่า power เวลาเข้าโหมดนี้ หรือจะเป็นการที่เราดึงเกียร์ลงมาแล้วกดปุ่มโฮดก็จะค้างเกียร์สองเอาไว้เพื่อออกตัวตอนถนนลื่นก็ทำได้เช่นกันครับ เอาล่ะเราเห็นความแรงของเขาไปแล้ว ทีนี้มาดูอีกโจทย์ที่สองความหรูหราของเขากันบ้าง ต้องบอกว่านี่คือความหรูความสบายที่มาพร้อมกับความล้ำครับ เพราะนอกจากเจ้า Cefiro จะได้เบาะไฟฟ้า กระจกมองข้างตัดแสงออโต้ มันเป็นรถคันแรกของ Nissan ที่ได้ไฟหน้าออโต้แบบโปรเจคเตอร์ที่มีลูกแก้วคอยคุมแสงไม่ให้ฟุ้งมากเกินไป แถมยังส่องสว่างได้ไกลขึ้นอีกด้วยครับ และยังไม่หมดแค่นั้นครับ ระบบที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ยโรลส์รอยในยุคนั้นยังต้องร้องกับระบบ Supersonic Suspension ที่ใช้โซน่าเซนเซอร์คอยสแกนสภาพพื้นถนน สมมติเจอถนนสุดเรียบของประเทศไทยเจ้าเซนเซอร์ตัวนี้ก็จะสั่งปรับค่าความหนืดของโช้คให้นุ่มสบายมากขึ้น หรือถ้าใครถอดโซน่าเซนเซอร์ออกเพราะกลัวโดนขโมยรถเพื่อถอดเซ็นเซอร์ไปใส่เรือหาปลา เพื่อนๆก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้อย่าง Comfort พวงมาลัยก็จะเบาช่วงล่างก็จะนุ่ม หรือสปอร์ตพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นช่วงล่างก็จะแข็งขึ้นแหม่ระบบคุ้นๆไหมครับ สองพันยี่สิบสี่ ก็คือระบบเดียวกับที่รถยุโรปแทบจะทุกคันใช้กันนั่นเองครับ แต่ Cefiro หนึ่งเก้าแปดแปด นะ และถ้าเปรียบเทียบกับตลาดรถญี่ปุ่นในบ้านเราณปัจจุบันกันบ้างครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยรถญี่ปุ่นที่ขายในบ้านเรายังไม่ได้ความล้ำแบบนี้เลยครับ <coughs> แต่จะเว้นเจ้า Civic Type R เอฟ แอล ไฟว์ ไว้คันหนึ่งแล้วกัน และทาง Nissan เนี่ยเขาใช้คำว่าล้ำได้เปลืองจริงๆครับ อย่างระบบ HiCAS ทู ระบบเลี้ยว สี่ ล้อจะได้คล่องตัวขึ้นเวลาขับในเมือง หรือในรุ่นขับ สี่ ก็จะมีระบบ Atessa อี ที เอส ที่คอยกระจายกำลังไปที่ล้อหน้าหรือล้อหลังเมื่อจำเป็นโดยเฉพาะตอนเข้าโค้งแหมถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนพันธุ์แท้ จี ที อาร์ ก็จะรู้เลยว่าไอ้เจ้าสองระบบนี้นี่แหละทำให้ จี ที อาร์ ถูกขนานนามทั่วโลกว่า godzilla
自らのドライビングでカバーしようとする走りだ。
แต่รอบนี้กลับมาอยู่ในรถบ้าน สี่ ประตูซะอย่างนั้น ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าแล้ว Nissan Cefiro ในบ้านเราเนี่ยมันเป็นยังไง ต้องเล่าให้ฟังก่อนครับว่าในยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ Nissan สยามกลการที่เป็นตัวแทนจำหน่าย Nissan ตอนนั้นเนี่ยชอบเอารถอะไรเจ๋งๆเข้ามาหมดเลยครับ อย่าง Nissan เอ็น เอ็กซ์ Coupe หรือจะเป็น Nissan สองร้อย เอส เอ็กซ์ รถซิ่ง สอง ประตูเครื่องเทอร์โบขับหลัง พอทางสยามกลการได้เห็น Cefiro เปิดตัวที่ญี่ปุ่นปุ๊บก็อยากที่จะเอามาขายที่ประเทศไทยบ้าง ก็เลยตัดสินใจโทรหา Nissan ที่ญี่ปุ่นบอกเลยว่า
ไออะอยากได้แบบนี้มาขายบ้าง พอจะได้ไหม
ทางญี่ปุ่นไม่รอช้าครับ รีบส่ง spec sheet ของ Cefiro ที่ผลิตเพื่อส่งออกมาขายที่อเมริกา ตุรกี และอีกหลาย ๆ ที่บนโลก และปรากฏว่าพวกออปชั่นล้ำๆเทพๆสุดโหดที่เราเห็นกันเนี่ยถูกตัดออกทั้งหมดครับ โอ้โห แถมเครื่องที่ได้ยังเป็นเครื่องรุ่นเก่ารหัส ซี เอ สองศูนย์ อีกด้วย ฝั่งไทยเราก็เลยบอกว่า แล้วแบบนี้ผมจะไปขายรถได้ยังไง ขอร้องเถอะอย่างน้อยเนี่ยก็ขอที่มันออปชั่นเต็มๆหน่อยได้ไหม และในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เดือนมีนาคม ทาง Nissan ประเทศไทย ก็ประกาศเปิดตัว Nissan Cefiro เวอร์ชั่นไทย ที่ได้เครื่องรหัส อาร์ บี แบบเดียวกับญี่ปุ่น แถมยังได้ออปชั่นครบครบเต็มๆมาอีกด้วย แต่จุดที่แตกต่างครับคือเวอร์ชันไทยจะได้เกียร์ สี่ สปีด กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ที่ชนกับเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบ อี สิบสอง วาล์ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ม้า ที่รุ่นเกียร์ธรรมดาเนี่ยวางขายกันที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น ส่วนเกียร์ออโต้จะแพงขึ้น สี่หมื่น บาท และก็แน่นอนนะครับ แค่เปิดตัวปุ๊บ โอ้โห ขายนี่อย่างกับแจกฟรีหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ขายเกลี้ยงขายกระจายนะครับ เพื่อนๆ คนไหนทันยุคนั้นมาเม้นด้วยนะครับว่าใครไปซื้อบ้างยุคนั้นมันเท่ขนาดไหน แล้วก็แน่นอนนะครับ พอเห็นสินค้ายอดขายดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมนักธุรกิจที่ดีเราก็ต้องรีบเอา product รุ่นใหม่ออกมาขายต่อเนื่องครับ และรุ่นที่เอามาต่อเนื่องก็คือ
Cefiro ยี่สิบสี่ วาล์วใหม่ พลังแห่งอนาคต
เกียร์ออโต้ ห้า สปีด ที่ชนกับเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบ ดี อี ยี่สิบสี่ วาล์วในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง กับราคาที่แพงขึ้นเป็น หนึ่งล้านสองหมื่นห้าพัน บาท นี่ก็คือเป็นที่มาของการที่เราเห็นเวลาคนขาย Cefiro แล้วก็ลงท้ายด้วย สิบสอง วี ยี่สิบสี่ วี เราก็จะรู้แล้วว่ามันเป็นรถล็อตแรก หรือว่ารถล็อต ยี่สิบสี่ วาล์วออปชั่นเต็มๆ แน่นๆ ส่วนนั้นเพื่อนๆเห็นว่ามีคนโพสต์ว่าคันนี้ได้กันชนอูม ก็จะหมายถึง Nissan Cefiro รุ่น Minor Change ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่ได้กันชนใหม่อูมกว่ารุ่นก่อนกับไฟท้ายเรียบๆสีแดงทั้งท้ายรถจนคนให้นิยามเจ้ารุ่น Minor Change นี้ว่ารุ่นตูดแดง แต่ก็น่าเสียดายนะเพื่อนๆ เพราะว่า Cefiro รุ่นต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ สามสิบสอง ในปี หนึ่ง เก้าเก้าสี่ หรือจะเป็น เอ สามสาม ที่เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็ล้วนกลายเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าที่อาจจะขับสนุกน้อยลงเปลี่ยนไปนั่งสบายมากขึ้น นั่นก็เลยทำให้ตำนานชื่อของ Cefiro เนี่ยหายไปตลอดกาลในปี สองพันแปด โดยการมาของ Nissan Teana ที่เราคุ้นเคยกันถึงทุกวันนี้ครับ และถามว่าเจ้า Nissan Cefiro a สามสิบเอ็ด เนี่ยมันก็จะมีคำที่บอกว่าเกิดมาเป็นรถหรูแต่เอาคูมาเป็นรถซิ่งเนี่ยมันมาจากไหนใช่ไหมครับ ความซิ่งของมันเนี่ยเริ่มต้นในช่วงปี สองพัน เพราะอย่างที่เพื่อนๆรู้ ผมรู้ใครๆก็รู้ว่า Nissan เป็นรถที่ราคาตกเยอะมากๆ ผ่านไปไม่กี่ปีราคาหายไปครึ่งทำให้วัยรุ่นขาซิ่งอย่างพวกเราเนี่ยสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้อย่างง่ายขึ้น แถมด้วยความที่เจ้า เอ สามสิบเอ็ด คันนี้นะเป็นรถเครื่องวางหน้าขับหลังมีเกียร์ธรรมดาแถมห้องเครื่องก็ใหญ่ทำให้วางเครื่องได้ครอบจักรวาลสุดๆครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ บี ยี่สิบห้า dett ที่มากับ Skyline อาร์ สามสิบสาม วางเครื่อง ยู แซด วี แปด ใหญ่ๆก็ยังได้ หรือจะเป็นเครื่องที่ฮอตฮิตตลอดกาลจนใครเห็นก็คิดว่าเจ้า เอ สามสิบเอ็ด ได้เครื่องตัวนี้ติดมาจากโรงงานก็คือเครื่อง J กับ สอง เจ จี ที อี จากค่ายพี่โตนั่นเองครับก็แน่นอนนะสาเหตุก็คือเครื่องมันทนมากโมก็ง่ายและยิ่งช่วงนั้นนะครับสองห้าห้าศูนย์เนี่ยราคาน้ำมันแพงมากเบนซินเนี่ยแต่ลิตรละห้าสิบบาทโอ้ my god เอ๊ะช่วงนี้ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะ <laughs> ก็ไปติดแก๊สกันพรึบพรับก็สามารถรองรับแรงม้าเยอะๆได้เหมือนกัน และที่ผมบอกว่าช่วงล่างของมันถูกยกมาจาก อาร์ สามสิบสอง สี่ ประตู คนก็เลยนิยมยกแพจากเจ้า gtr r สามสิบสอง ที่เลี้ยวคมกว่ากอดถนนมากกว่าใส่ Cefiro กันเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ก็เลยไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าที่เราจะได้เห็นเจ้า Nissan Cefiro a สามสิบเอ็ด คันนี้ เรียกว่าคันเดียวชื่อนี้รันทุกวงการนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการ drag ที่ต่อเวลาไว้แค่ แปด วินาที หรือที่นิยมที่สุดคงหนีไม่พ้นวงการดริฟต์ขนาดผมยังเคยลองขับเจ้า เอ สามสิบเอ็ด ของพี่ปอน Drive to Drift เลยครับ หรือจะเป็นวงการ circuit ก็เห็นกันพึบพับพึบพับไปหมดครับ แต่ที่ไม่เห็นเลยก็คือคนที่ซื้อ เอ สามสิบเอ็ด มาแล้วก็ใช้ขับเป็นรถธรรมดาส่งลูกเรียนนี่นะครับ แทบไม่เห็นเลยนะ และถ้าใครใช้อยู่นะ ช่วยถ่ายรูปโพสต์ให้พวกผมเห็นหน่อยนะครับว่าตำนานนี้ยังอยู่กับใครบ้าง และสุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยสิ่งที่ทำให้เจ้า Cefiro คันนี้เป็นที่นิยมตลอดกาลเจ้าพ่อทุกวงการก็คือการที่มันสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้อย่างกับ Mystique ใน X-Men เพราะว่าถ้าเพื่อนๆนึกถึงรถที่ใช้เครื่องวางหน้าขับหลังในราคาหลักหมื่นเนี่ยก็คงหาคันไหนไม่ได้นอกจาก Cefiro ไม่ว่าจะแปลงเป็น อาร์ สามสิบสอง สามสาม สามสี่ ยัน สามห้า หรือจะเป็นแท็กซี่ Altis สอง เจ ที่พี่บีมพลังใบเคยขับ รวมถึงรถดริฟต์ Toyota Corolla ที่ผมเห็นในงาน Toyota ยังมาจาก Cefiro เลยครับผม ส่วนใครที่อยากหาเจ้า Nissan Cefiro มาปั้นเล่นกันนะครับ ผมก็เห็นราคาโอ้โหตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักล้านนะครับ ก็ลองไปเลือกชมชิมช็อปกันได้นะครับ ว่าอยากได้รุ่นไหนให้มันเหมาะกับเรานะครับ ก็ขอให้โชคดี <laughs> และทั้งหมดทั้งปวงนะครับ การที่เจ้า Nissan Cefiro a สามสิบเอ็ด เนี่ยสามารถเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว กลายเป็นหนึ่งในรถซิ่งที่นิยมที่สุดจนได้ฉายาว่ารถซิ่งแห่งชาติปูม เป็นไงบ้างครับเพื่อนสำหรับคลิปวันนี้นะครับมันกันเลยทีเดียวซื้อหนึ่งได้ทุกอย่างนะครับเรียกว่าอาจจะตรงกับชีวิตใครหลายๆคนนะครับซึ่งตอนนี้อาจจะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้ครองถ้วยแชมป์หรือเปล่า <laughs> ก็เพื่อนๆใช้รุ่นไหนหรือชอบรุ่นไหนก็อยู่มาคอมเมนต์กันได้นะครับอยากฟังรุ่นอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้เหมือนเดิมนะใครยังไม่ได้ดู Goodwood of Speed ไปดู Top Speed Ferrari ไปดูโอ้ยเยอะแยะเต็มหมดอย่าลืมติดตามดูนะครับมาคอมเมนต์กันได้สนุกสนานนะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบแล้วก็ถ้ามีสปอนเซอร์แบบฉีดพ่นคอก็ติดต่อมาได้นะครับกำลังต้องการด่วนนะหรือน้ำดื่มนะครับน้ำเครื่องดื่มเย็นๆนะครับติดต่อมาได้นะครับเหมาะมากกับรายการนี้นะครับดีมากจริงๆนะแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเรานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ